สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็จะแนะนำนะครับ วิธีกรีดที่กรีดยางนะครับที่ น้ำยางไหลแรงนะครับ ไหลตามมีดอย่างนี้นะครับ ควรที่จะกรีดซอยให้ได้อย่างนี้นะครับ กรีดให้เร็วนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเน้นนะครับ ให้เปลือกยางมัน มันหนานะครับ ไม่ต้องเน้น เพราะว่าถ้าเรา กรีดเปลือกยางหนา จะทำให้ สิ้นเปลืองหน้ายางนะครับ การกรีดยางที่ดีเราต้องรู้จัก ปรับตัวการกรีดให้เข้ากับ สภาพของยางนะครับ ยางที่ท่อน้ำยางมัน มันเปิดดีนะครับ ยางที่ท่อน้ำยางเปิดดียางจะไหลแรง มันจะไหลตามมีด นี่พอจิกปุ๊บมันก็จะไหลออกมาเลยนะครับ กรีดซอยอย่างนี้นะครับ ถ้าเรากรีดลากยาวมันก็ได้นะครับ แต่ว่ามัน <coughs> หน้ามันไม่ค่อยจะเสมอ รอยกรีดจะไม่ค่อยเสมอ ยางก็จะออกน้อยกว่า กรีดอย่างนี้แล้วกรีดเปลือกบางๆก็พอ หน้ายางจะเสมอ กรีดให้ชิดเนื้อเยื่อเจริญ ตลอดรอยกรีด ยางจะ ออกดีนะครับ หลายๆคนคงจะ ที่ดูอยู่นะครับคงจะสงสัยนะครับว่า ใช้อะไรนะครับในการ ที่จะ ดูแลนะครับให้ต้นยาง น้ำยางไหลแรงนะครับท่อน้ำยางเปิดดี น้ำน้ำยางไหลแรงอย่างนี้นะครับ จิกกระตุกสั้นๆนะครับ ยางมันจะออกดีกว่ากรีดรากแน่นอน ผลผลิตนะครับ จะเพิ่มขึ้นแน่นอนผม ผมกล้าการันตีนะครับเพราะผมลองหมด มาหมดแล้วนะครับ พอจิกปุ๊บตวัดออกนะครับ บางๆก็พอ ยางจะออกดีมาก กรีดน้ำจะสิ้นเปลืองเปลือกยางนะครับเห็นไหมครับรอยกรีดมันจะเสมอดี กรีดให้ชิดเนื้อเยื่อเจริญ ถ้าต้นโต เกือบจะ กรีดไม่ทันนะครับ นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับให้ ดูนะครับ เดี๋ยวเช็ดน้ำยางออกนิดนึง ที่น้ำยางได้ออกอย่างนี้นะครับ ผมใช้ อันนี้เลยนะครับ นี่คือดินหมักนะครับดินหมัก อาจารย์ต้นนะครับ ดินหมักอาจารย์ต้น ใช้ทาหน้ายางนะครับ สิบ สิบวันครั้งหรือว่าสิบห้าวันครั้งก็ได้นะครับ มันจะไปช่วยบำรุงท่อน้ำยางนะครับบำรุงเปลือกยางเปลือกยางจะนิ่ม แล้วกรีดง่าย กรีดเปลือกบางๆน้ำยางก็จะออกดีนะครับ ท่อน้ำยางจะสมบูรณ์ดีแล้ว หนึ่งก้อนนะครับก็ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีบวก ค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งก้อนทาได้กี่ต้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ การทาของเราว่ามัน มันกว้างหรือแคบนะครับ ขึ้นอยู่กับการทา ที่ผมใช้อยู่ก็ ประมาณ แปลงก็ประมาณนี้นะครับสิบ วันครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งก็ ทีเดียวนะครับ ลาก ทา ดินหมักนะครับแล้วก็ ใช้ดีนะครับ ผสม น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นเข้าไปสัก ห้าขวานะครับห้าห้าหกขวา มัน จะไปช่วยบำรุงไม่ให้ยางตายนึ่งนะครับ สำหรับยางที่ตายนึ่งก็ใช้น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นฉีดพ่น ไปด้วยนะครับพร้อมๆกับ การ ทา ด้วยดินหมักนะครับ ก็สามารถโทรสั่งซื้อกับอาจารย์ต้นโดยตรงนะครับผมจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเบอร์โทรอาจารย์ต้นแล้วจะปัก ผมจะปักหมุดไว้นะครับ เข้าไปหาดูได้นะครับ หรือจะคอมเมนต์ถามเบอร์โทรอาจารย์ต้นก็ได้นะครับผมจะตอบให้นะครับ คุ้มนะครับ ใช้ แล้ว ให้ผลผลิต ได้ดีแน่นอนนะครับ เนี่ยดูสีเปลือกนะครับสีเปลือกยางเนี่ย สี สีอ่อนสี สีเปลือก สีไม่แข็งนะครับถ้าสีเปลือก เปลือกยางที่ เปลือกออกสีน้ำตาลมันจะแข็งนะครับ แต่นี้สีมันจะอ่อนๆเลยนะครับ บำรุงหน้ายางได้ดีนะครับ ผลผลิต เป็นที่พอใจแน่นอนนะครับผมกล้าการผมกล้าการันตี เพราะผมใช้เองนะครับ ที่ไม่เห็นนะครับที่ไม่เห็น รอยทาดินหมักเพราะว่าน้ำฝนฝนตกลงมาน้ำฝนมันชะล้างหมดนะครับ พอฝน ฝนตกบ่อย ทางใต้ปีนี้ แล้วเวลาตกลมแรงด้วยนะครับ ก่อนฝนจะตกนี่ลมแรงมาก เวลาตกก็ตกแรง ต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กน้ำยางก็ออกดีนะครับ กระตุกอย่างนี้นะครับ เปลือกมันจะบางนะครับไม่ได้หนานะครับเปลือกซ้อนอย่างนี้เปลือกบางนะครับ เปลือกบาง บางท่านเข้าใจว่ามันหนานะครับเปลือกหนา จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ติด หน้าปุ๊บตรวจออก จับมีดสั้นๆอย่างนี้ครับหน้าประมาณนี้มันจะกระตุกง่าย ถ้าจับที่ด้ามมันจะกระตุกยาก นะครับ สาธิตให้ดูนะครับยิ่งใช้ ดินหมักอาจารย์ต้นกับน้ำหมักนะครับ น้ำยางมันจะไหลแรงอย่างนี้ ท่อน้ำยางเปิดดีนะครับ ยางก็หยุดไหลดีไม่เสี่ยงต่อ เป็นโรคยางตายนึ่ง เดี๋ยวผมจะนี่ จับประมาณนี้นะครับใกล้ๆใบมีด มันจะกระตุกง่าย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาทุกท่านนะครับไว้กับตนนี้แล้วกันนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ